ครับอัปเดตสักทองอายุหนึ่งปีนะครับสวนป่าขวัญเมือง นะครับปลูกเมื่อวันที่ห้าเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครบรอบนะครับหนึ่งปีกว่าๆวันที่ สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ต้นไม้สักทองที่เราปลูกนั้นเป็นอย่างไรนะครับนี่ฮะต้นแรกนะครับ ต้นนี้เป็นต้นลูกนะครับส่วนต้นแม่ผมตัดนะครับเพราะว่า ลูกมันเจริญเติบโตกว่าแม่นะครับก็เลยต้อง เอาแม่ออกนะครับต้องเลือกไว้นะครับเลือกลูกไว้นะครับ ครับ ครับต่อมาครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสองต้นเพราะว่าต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นนี้ต้นแม่นะครับจะเห็นนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นลูกนะครับขึ้นมาก็เติบโตกว่า นิดหน่อยแต่ก็สูสีกันเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็เลยเก็บไว้ไม่ออกนะฮะ ต่อมานะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งสวยงามมาก ต้นนี้เป็นต้นแม่ต้นเดียวเลยครับคือไม่แตกลูกนะครับก็เลย ค่อนข้างจะสวยงามกว่าเพื่อนนะครับ ครับ ต่อมานะครับต้นนี้ตายนะครับต้นนี้ตายก็เลยเว้นไว้ ครับ นี่ฮะ ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับหนึ่งปีนะครับอัปเดตหนึ่งปีนะครับสำหรับท่านที่จะปลูกนะครับไม่นานนะครับ ปีหนึ่งก็ ตอนผมเอามาปลูกรู้สึกจะไม่ถึงคืบนะครับสักต้นนี้ชุดนี้ เล็กมากนะครับเล็กมาก ถือว่าประมาณคืบอ่ะนะฮะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะสูงประมาณ เกือบเมตรนะครับบางต้นก็จะ เมตรหนึ่งนะครับบางต้นอย่างต้นริมริมขอบขอบตรงนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ ริมขอบขอบ ต้นนั้นจะสูงมาประมาณสองเมตรกว่าแล้วนะครับครับกับต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ประมาณเมตรส่วนต้นนั้น เป็นประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับก็จะให้เห็นนะครับ ว่าความแตกต่างเนาะ นะครับ ฮะ ครับ ครับต่อมาครับ นี่ฮะหนึ่งปีนะครับต้นนี้ก็งามเหมือนกัน ครับต่อไปนะครับอันนี้คือ ต้นหนึ่งนะครับอาทิตย์ก่อนขึ้นมาถางหญ้านะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็ไม่ได้เอาละเอียดมากขอแค่ ขอแค่ให้เขาพอโดนแดดนะครับ ต้นนี้ก็จะเอาออกนะครับต้นต้นแม่นะครับออกเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าต้นลูกนี่ขึ้นมานี่สวยครับนี่ กำลังสวยงามเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ให้ต้นลูกอยู่นะครับ เลือกเลยครับต้นไม้นะครับเฉพาะต้นไม้นะครับเลือกลูกครับ <laughs> เพราะว่าดูแล้วลูกเขา โตกว่านะครับ ตรงนี้ก็ตายไปต้นหนึ่ง ตรงนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็โซนทางนี้จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เอามาแซมใหม่ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ เหมือนจะตายนะแต่ก็ ต้องบำรุงกันใหม่เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ ครับ นี่ฮะอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็แม่กับลูกนะครับ แม่กับลูกแต่ผมจะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจะยังอยู่ไหมไม่สายนะครับเราจะตัดปีแรกสองปีนะครับ จะตัดต้นใดต้นหนึ่งออกแต่ตอนนี้เราเอาไว้ก่อนนะครับ ครับต่อมาครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ใบเนี้ยออกได้นะครับ ออกได้แต่ยาวออก จนถึงปลายนะครับเอาออกให้เหลือไว้อย่างน้อยสักสี่ใบนะครับสี่ห้าใบ ข้างล่างก็เอาออกเลยเขาจะได้ มีอาหาร นะครับไม่ต้อง ส่งอาหารไปเลี้ยงใบเยอะนะครับเราออกมั่งก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับ ทำให้โตเร็วด้วยนะครับ ครับ อันนี้สุดแล้วนะครับส่วน ต้นโน้นนะครับที่เห็นนะครับก็ ที่ป่า ริมป่านี่จะงามนะครับงามนะ ครับขออนุญาต ถางไปด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ นี่ฮะ จะได้เห็นความงามของเขานะครับ ผมยังไม่ได้มาถางนะครับตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างจะรก นี่ฮะต้นนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ รากเลยสมบูรณ์หมดเลย เป็นต้นเดียวด้วยนะครับก็ ถือว่านี่ฮะออกเลย ออกเลย ครับ ออกเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็น ปลายเขา จะ ด้วนนะครับแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ปลายด้วน จะโดนแมงโดนอะไรกัดแทะ ตอนเล็กๆนะครับ ครับ เนี่ยฮะ ยังไม่ได้ถางนะครับ เนี่ยปลูกพร้อมกันนะครับต้นนี้แต่แต่ว่า ก็จะมีร่มเงาของไม้แดงใหญ่ นิดนึงก็เลยโตนะครับ เอาละฮะ เกือบสองเมตรเหมือนกันนะครับต้นนี้เปิดเกือบสองริมริมนอกนะครับริมริมนอกชายรั้วนี่จะงาม งามกว่าข้างในนะครับ ระยะห่างก็สี่เมตรนะครับ เผื่อรอดเผื่อตายเนี่ยนะทำเผื่อไว้ นะฮะอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนเพราะว่าอัปเดต พอสมควรก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับหนึ่งปีเนี่ยครับไม้สัก ทองนะครับหนึ่งปีได้แค่นี้แหละครับ อาจจะอยู่ที่ดินนะครับ อยู่ที่การดูแลรักษา ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ คนไม่มีเวลานะเราก็มีงานประจำ เสาร์อาทิตย์ขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ ทำไว้นะครับดีกว่าไม่ลงมือทำนะครับทำวันนี้นะครับแล้วดูปีหน้าครับ สวัสดีครับ สวนป่าขวัญเมืองครับ